ประมาณปีพุทธศักราช 1742 กองทัพมุสลิมเติร์กได้ยกมารุกรานรบชนะกษัตริย์แห่งชมพูทวีปฝ่ายเหนือ เข้าครอบครองดินแดนโดยลำดับ กองทัพมุสลิมเติร์กได้เผาผลาญวัดวาอารามและปูชนียสถานของพุทธศาสนาลงแทบทั้งหมด และสังหารผู้ที่ไม่ยอมเปลี่ยนศาสนา อิสลาม ศาสนาที่มาพร้อมกับคมดาบจ่อคอหอย ระหว่างอัลเลาะห์กับคมดาบพวกเจ้าจงเลือกเอา บั่นคอคนที่ไม่เลิกอัลเลาะห์ทิ้งทันที พร้อมกับริบเอาทรัพย์สมบัติทั้งหมดไป นาลันทามหาวิหารก็ถูกเผาผลาญทำลายลงในช่วงเวลานั้นเหมือนกัน บันทึกของนักประวัติศาสตร์ชาวมุสลิมว่าที่นาลันทาพระภิกษุทั้งหลายถูกสังหารแทบหมดสิ้น และแล้วมหาวิทยาลัยนาลันทาก็ก้าวถึงความพินาศเสื่อมสูญมาตั้งแต่ครั้งนั้น จากการบันทึกของนักปราชญ์ตารนาถธรรมสวามินเขียนเอาไว้ว่า พอพวกมุสลิมยกกองทัพกลับไปแล้ว พระอาจารย์และพระนักศึกษาที่มหาวิทยาลัยนาลันทา ซึ่งเหลืออยู่ประมาณ 70 รูป ก็พากันออกมาจากที่หลบซ่อน ทำการสำรวจข้าวของที่ยังหลงเหลืออยู่ รวบรวมเท่าที่จะหาได้ ปฏิสังขรณ์ตัดทอนเข้ากัน ก็พอจะอาศัยอยู่ต่อไปได้ ท่านมุทิตาภัทรรัฐมนตรีของกษัตริย์ในสมัยนั้นได้จัดทุนทรัพย์จำนวนหนึ่ง ส่งไปจากแคว้นมคธ เพื่อช่วยเหลือซ่อมแซมบูรณะปฏิสังขรณ์นาลันทามหาวิหารขึ้นมาใหม่ แต่ก็ทำได้เพียงบางส่วนเท่านั้น แต่แล้ววันหนึ่งก็ได้มีปริพาชกสองตนได้เข้ามาประกอบพิธีกรรมทางศาสนา และคงคิดว่าเพียงพอแล้วที่จะอยู่ที่นี่ต่อไป จึงได้รวบรวมเศษไม้ใบหญ้ามาก่อไฟขึ้น พร้อมทั้งขว้างปาดุ้นฟืนที่ติดไฟไปตามสถานที่ต่างๆโดยรอบ จนกระทั่งเกิดไฟลุกไหม้ท่วมทั่วมหาวิทยาลัยนาลันทา จนแหลกลาญเป็นผุยผง สุดที่จะทำการซ่อมแซมบูรณะปฏิสังขรณ์ให้กลับคืนมาได้ดีดังเดิม มหาวิทยาลัยนาลันทาที่เลื่องชื่อลือนามก็ถึงการสิ้นสุดลง ถูกปล่อยให้รกร้างว่างเปล่าตั้งแต่ครั้งนั้น เมื่อคณะทริปทัวร์อินเดียเดินทางมาเที่ยวชมนาลันทา พระมัคคุเทศก์ก็มักจะพูดถึงประวัติความล่มสลายของนาลันทาอย่างนั้นอย่างนี้ พร้อมชี้ชมสถานที่ กระนั้นนาลันทาก็ยังเหลือร่องรอยให้เราได้มาเที่ยวชมเป็นทัศนศึกษา ซึ่งแม้แต่นักเรียนในพื้นที่ใกล้หรือไกลก็ยังมาเที่ยวชม ดังที่ท่านผู้ชมได้ชมเห็นอยู่นี้ คือจิตรกรรมลวดลายศิลปะที่อยู่ไกลๆทางด้านขวามือของเรา เมื่อเดินตรงเข้าไปร่วมในของนาลันทา ซึ่งเป็นสถานที่พักที่เรียนที่ทำครัวของพระอาจารย์นับพันและพระนักศึกษานับหมื่น จึงไม่ได้เหลียวมองทางด้านขวามือเลยว่ามีอะไร ขาออกอาตมาเหลียวไปแลเห็นพอดี จึงรีบเดินตรงไปบรรจงถ่ายภาพเคลื่อนไหวไว้ ดังที่เห็นออกมาเป็นภาพจิตรกรรมสลักลวดลายต่างๆ มากมาย เทวรูปบ้าง สตรีบ้าง บุรุษบ้าง ช้างบ้าง ม้าบ้าง สัตว์ต่างๆบ้าง รูปดอกไม้แกะสลักบ้าง หรือแม้แต่รูปกาลยักษ์กาลเวลาที่กลืนกินสรรพสิ่ง ยังคงศิลปะงดงามอยู่บนแผ่นหินแกะสลักผนึกติดกับกำแพงใหญ่ อย่างไรก็ตามมนต์เสน่ห์ของนาลันทา ก็คือความล่มสลายของนาลันทานั่นเอง อาตมาขอสรุปจบด้วยบทกวีว่า นาลันทา นาลันธรรม แหล่งกำเนิด ที่ก่อเกิดสรรพวิชามหาศาล หมู่พระสงฆ์นักศึกษาคณาจารย์ ร่วมกันสอนสืบสานตำนานทัน ตำนานธรรม ตำนานแท้ยังแปรผัน เมื่อถึงวันเปลี่ยนเวียนไปไหลลงต่ำ เสื่อมสลายคลายคืนหมดต้องจดจำ ทั้งศัตรูก็เหยียบย่ำเข้าทำลาย เหลือเพียงร่องรอยธรรมให้กำหนด จำปรงปลดปล่อยไปน่าใจหาย โอ้ทุกสิ่งมิแน่นอนต้องคลอนคลาย นาลันทาล่มสลายลงพินพัง ระลึกถึงนาลันทาเมื่อคราก่อน ได้แต่เพียงทอดถอนอ่อนใจหวัง ธรรมผุดพลันทันทีไม่จีรัง อนิจจัง อนิจจา นาลันทาเอ๋ย